สวัสดีจ้ะทุกคนเพราะว่าหมาแล้วหมาอีกแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม เปิดคลิปกันมากับลูกสาวหล่าลูกสาวหน่อยของฉันกับสามีเทวดาคู่รักแห่งปีนะไอ้เพื่อนรักไอ้เต้าเพื่อนรักของฉันจ้ะตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกม่านฟ้าจากวังน้ำเขียวเนาะคลิปนี้ก็ไปมาประมาณนั้นเราจะเป็นคลิปดองเหมือนเดิมทุกคนนี่จ้ะน้ำก็ไม่ค่อยเยอะเนาะที่ตอนเรามาเนาะน้ำก็บกแบบว่าน้ำน้ำตกมันไม่ได้เต็มมานี่เนาะทุกคน ทุกคนคลิปนี้จะมาพูดถึงนี่จะไม่ไม่พูดถึงคลิปน้ำตกตั้งเท่าไหร่หรอกจ้ะแต่แม่อยากพูดถึงทัศนคติ การใช้ชีวิตมากกว่า คลิปนี้ทัศนคติการใช้ชีวิตคืออะไรหลายๆคนมองแม่ว่าเฮ้ยเพมึงใช้ชีวิตแบบมึงอยากไปเที่ยวมึงก็ไปมึงนู่นนี่นั่นเหมือนชีวิตดีๆแบบรวยจังอะไรอย่างงี้เนาะเอาจริงๆฉันไม่ได้เป็นคนรวยหรอกจ้ะแต่ว่าฉันใช้ชีวิตโดย เอ่อความรู้สึกใช้ชีวิตโดยความรู้สึกเลยฉันทำงานหนักมากหนักถึงหนักที่สุดจ้ะคลิปการทำคลิปนี่ก็เป็นหนึ่งในการสร้างรายได้ของฉันเนาะฉันหาเงินแบบหนักหน่วงมากแต่แต่ภาระฉันก็เยอะเหมือนกันแต่ฉันก็อยากจะมีเวลาฉันตั้งเป้ากับตัวเองว่าอย่างน้อยเดือนนึงฉันจะได้ไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งไม่ใช่เพราะว่าต้องมาเนี่ยอันนี้แหละอ่า อวดหรือว่าอะไรนะแค่ไปเติมพลังให้ตัวเองจ้ะเนี่ยได้ไปเห็นรอยยิ้มแบบเห็นเด็กน้อยแบบสนุกสนานได้เห็นครอบครัวมีความสุขฉันอยากพาพ่อพาแม่ฉันไปอะไรอย่างเงี้ยจ้ะฉันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยมีเป้าหมายแต่ว่าปีนี้เนาะไหนๆก็จะสิ้นปีแล้วก็จะมาพูดให้ฟังเลยว่าปีนี้เป็นปีที่ฉันได้ไปเที่ยวได้ไปใช้ชีวิตน้อยมากเพราะว่าโอ้โหเป็นปีที่ฉันสร้างอะไรเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าหลายอย่างเราเป็นปีที่ฉันแบบว่าสร้างหนี้สร้างสินได้ <laughs> หลายอย่างจ้ะทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้เป็นปีที่ฉันไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ยังได้พอได้ไปบ้างปะไปฉันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรปณิธานของตัวเองว่า ฉันเกิดมาฉันต้องได้ใช้ชีวิตถ้าฉันได้เกิดมาแล้วฉันแค่ต้องทำงานกลับบ้านมานอน ตื่นเช้ามาไปทำงานอะไรเงี้ยฉันว่าฉันไม่ฉันไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นฉันอยากมีชีวิตที่ได้ทำงานหาเงินไปใช้ชีวิตไปได้มีความสุขไประหว่างทางแกดูเถอะเนี่ยเห็นไหมหาเงินมาได้พาเล็กน้อยพาลูกพาหลานมาเที่ยวแบบเนี้ยมันก็มีความสุขจากครอบครัว เป็นแบบ ถึงเราถึงอีกวันสองวันหรือว่าวันไหนมันอาจจะเป็นวันสุดท้ายของเราอ่ะมันจะทำให้เราไม่มีวันเสียดายเลยเพราะว่าระหว่างทางการใช้ชีวิตของเราเราเก็บเกี่ยวจ้ะเราเก็บเกี่ยวความสุขทุกวันของเราเราใช้ชีวิตของเราดูฉันเห็นแม่ฉันมีความสุขฉันก็คือโอเคฉัน happy มากนะทุกคนก็คือฉันเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความสุขระหว่างทางของฉันแบบ เต็มที่แต่ฉันก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรเนี่ยก็คือ ทุกคนก็มีความสุขอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้มันคืออันนี้มันคือสิ่งที่ฉันคิดเนาะทุกคนหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันก็อย่างว่าเลยเราไปสาไม่สามารถไปให้ใครคิดเหมือนเราหรือให้เราคิดเหมือนใครชีวิตใครมันก็ชีวิตมันมันก็แบบมันไม่สามารถแบบ ไปกะเกณฑ์คนอื่นได้จ้ะเอาแค่ชีวิตเจ้าของรู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราไหวแค่ไหนเราทำอะไรได้บ้างกับชีวิตเราอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบเออชีวิตเรามีความสุขขึ้นการใช้ชีวิตของเรามันก็เป็นไปตามแผนของเราตอนนี้ฉันอายุสี่สิบปีลูกเต้าฉันก็ใหญ่หมดแล้วเนาะฉันก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรจ้ะแต่ถามว่าก็ยังจะต้องทำงานก็ยังจะต้องสู้ในทุกๆวันเลยจ้ะเพราะว่าคนเราเนาะยังไงมันไม่มีทางได้แบบสุขสบายเลยแต่ถ้าจะสุขสบายแบบเกิดมาไม่มีปัญหาเลยก็จะไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์จ้ะทุกคนก็อาจจะได้เป็นแบบอย่างอื่นไปเนาะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเนาะนั่นแหละก็มาพูดให้ทุกคนฟังว่า ก็จะประมาณนี้ฉันก็เลยไม่ได้มานั่งซีเรียสอะไรส่วนใคร ทัศนคติใคร mindset ใครเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาจ้ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นอกเรื่องจ้ะเอาเป็นเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้า